สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของพี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่ปุ่น
ครับ
เลขของพี่ปุ่นก็เข้าครับท่านผู้ชมครับพี่ปุ่นที่พี่ปุ่นฝันว่า
ผีปอบ
พี่ พี่ปอบบอกเลขเนาะ
อ่า
ครับก็คือเวลาพี่ปุ่นฝันเห็นผีเห็นอะไรนี่ถ้าบอกเลข ออกตลอดเลยเนาะพี่เนาะ ครับ ในงวดที่ผ่านมาพี่ปอบบอกว่าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดเนาะพี่ปุ่นบอกว่าอย่าลืมตัดด้วยตัดเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะพี่เนาะครับเลขก็ออกเก้าศูนย์
ครับ ครับ ครับ
เลขบนเนาะเพราะว่าเลขข้างบนเนี่ยเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
เลขบน
สามตัวท้ายครับเก้าเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม
ครับ
ส่วนเลขล่างก็คือหนึ่งสี่เนาะพี่
ครับ
ครับ อ่า เลขพี่ปุ่นนี่ก็ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วเนาะพี่
ครับ
ครับถ้าใครจับจุดได้ครับเพราะว่าตัวเลขที่พี่ปุ่นให้ก็จะอยู่ในอ่าตัวเลขอยู่ใน
ความฝันแหละวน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 เวียนอยู่อะ
อยู่ในความฝัน ใช่ที่ผมลงให้แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขถ้าไม่ออกตัวใดตัวหนึ่งก็ แต่ก็มีตัวออกอยู่
ครับ
ครับครับแต่โค้งสุดท้ายมันไม่ออกเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะไปดูอ่าคลิปโค้งสุดท้ายเนาะพี่ครับ
ไม่ออกเลย ครับมั่นใจก็คือจะจับเอาว่าโค้งสุดท้ายจะมามาเต็มอย่างนี้
ครับครับเพราะว่า อ่า งวดแต่ละงวดผมจะนำเสนอคลิปของพี่ปุ่นนะครับสองคลิปครับก็คือเป็นคลิปต่องวดกับโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม
ครับนั่นแหละเขาจะงงตรงนี้ <laughs> นิดนึง
ครับครับใช่ว่าบางท่านอาจจะไม่เห็นเนาะ
ครับ
ครับครับแล้วก็ในงวดนี้ครับผมมาหาพี่ปุ่นเนาะครับงวดของวันที่หนึ่งธันวาคม
ครับ
หกหก ครับพี่ปุ่นบอกว่าพี่ปุ่นฝันแล้วเป็นฝันต่องวดเลย
ครับ
ครับถ้าฝันแบบนี้เห็นบอกว่ามันจะแม่นใช่ไหมพี่
ครับมันมันก็ไม่ค่อยหลุดมากนะตัวนี้
ครับครับ
มันก็จะมีจับจับเล่นได้
อืม ครับครับ
ถ้าฝันแบบนี้
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องกันด้วย
ครับพี่ปุ่นเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่ายังไงบ้างครับผม
อ๋อฝันเห็นว่าพาแฟนไปเนาะ
ครับ
พาแฟนแม่ตาให้แหละไปเที่ยวงานวัด
ครับ
งานวัดตรงนั้นก็วัดปือคันนั่นแหละ
ครับ
จำได้เป็นวัดปือคันอ่ะ ทีนี้ก็พากันเดินตามไอ้ถนนถนนที่เขาขุดอ่างอ่ะ
ครับ
อ๋อคุยไปคุยมาปุ๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งหลุดมาเขาบอกว่า เขารู้จักเธอเขาบอกรู้จักตั้งนานตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเออเราก็คุยกันสนุกก็ลืมเมียไปเลยเนาะ
ครับ
ไปคุยกับเขานิดนึงแต่เขาก็ดึงมือไปเลยคุยกันไปเลยทีเนี้ย
ครับ
คุยกันไปบอกโอ้เราเคยคบกันตั้งแต่เด็กอยู่ตรงนั้นเขาบอกเขาอยู่แต่ต้นประดู่นี่แหละต้นประดู่นี่มันก็ผี <laughs> ไม่ใช่คนหรอกเป็นผู้หญิง
เขาอยู่ในต้นไม้
ต้นไม้ต้นประดู่แต่ต้นประดู่โดนตัดไปแล้วแหละแต่ก่อนมันอยู่มีมีต้นประดู่คู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ทีนี้เขาก็โดนตัดไปแล้วทีนี้เขาก็อยู่ตรงนั้นเขาคุยกันเพลินไปทีนี้ลืมเมีย
ครับ
คุยกันไปกันมาเอาเขาก็โดดขี่หลังเลยนะ
ครับ
บอกโอ้ยเธอมากระโดดขี่หลังอย่างนี้ฉันอายเขานะบอก เดี๋ยวดูแฟนฉันหายไปไหนเนี่ย <laughs> มองหาก็ไม่เจออีกคนอื่นเขาก็มองคนเยอะนะคนเยอะมากไปเที่ยวงานกันเต็มเลยอ่ะคนก็มองเอ้าทำอย่างนี้ได้ไงบอกเออนั่นน่ะสิเราก็จะหนีบอกเธอจะหนีไปไหนทำไมบอกมีอะไรบอก
ครับ อืม
ฉันจะบอกหวยให้บอก <laughs> จะบอกหวยอีก <laughs> ยังมีน้ำใจจะบอกหวยอีก
ครับ ครับ
เอาบอกหวยก็จะหนีนะบอกแต่ไม่เป็นไรเราหนีก็หนีแต่ฉันจะบอกหวยให้เธอก่อน
ครับ
เออเขาบอกว่า แล้วเลขเลขยังไงล่ะบอกเจ็ดสองศูนย์เขาบอก
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ เขาก็บอกเจ็ดสองศูนย์
ผีคนนี้บอกเลข
พี่บอกเลข
ครับครับ
แต่เราก็ ออกไหมออกจริงไหมถามอีกนะเออเนี่ยที่บอกเนี่ยอยู่ดีๆไม่ได้ถามนะตัวนี้อ่ะ
ครับ ครับ
บอกก็ไม่รู้ลองซื้อเอาลองดูบอกถือว่าเธอจะมีโชค
ครับ
เออนี้แต่เราไม่อยู่กับเธอนะบอก <laughs> เธอเล่นอย่างนี้อายเขาหมดเลยอ่ะ
ครับ
ฉันมีแฟนอยู่แล้วอ่ะงั้นอ่ะเออ
ครับ พอพี่ปุ่นบอกเขาอย่างนี้
ก็ไม่ เออบอกเขาอย่างนี้เราก็หนีไปทีนี้ก็วิ่งไปตรงทางทิศเหนือนะทางอีกข้างถนนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ทีนี้มองหาแฟนก็หาแม่ตาก็ไม่เจอเอาหายไปไหนอ่ะทีนี้มันหายกันไปทั้งสองคนเลยทีนี้ไม่เจอทั้งคู่เลยเนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยอ๋อมันก็ตื่นพอดีทีเนี้ย
อ๋อ
ก็ไม่ได้ค้นหามากกันก็ตื่นก่อน
ครับครับ <coughs> ในรอบนี้พี่ปุ่นก็ <coughs> ฝันว่า อ่า ผีบอกเลขอีกแล้ว
ครับผี
ครับ
ต้นประดู่
ครับผีต้นประดู่บอกเลข
มีต้นประดู่ ครับ
ครับ ก็คือว่าตัวเองเนี่ยไปเที่ยวงานในความฝัน
ครับ
กับกับอ่าพี่มดแฟนตัวเอง
ครับ
ครับ พอไปด้วยกันปุ๊บเราก็ มี <coughs> มีผีต้นประดู่เนี่ย
ครับ
ปรากฏตัวขึ้นให้เห็น
ให้เห็น
ครับ แล้วก็คุยกัน
คือกัน
ครับ พอคุยไปคุยมาแฟนของตัวเองพี่มดก็หายไป
หายไป
หลงหลงกัน
ลงกัน
<coughs> ครับ พอหลงกันปุ๊บ ก็ เดินคุยไปกับ
เขา
อ่า ผู้หญิงคนนี้เนาะ
ครับ
ครับ คุยไปคุยมาเขากระโดดขึ้นขี่คอเรา
กระโดดขึ้นขี่คอแล้วขี่หลังเนี่ย
ครับครับ
อ่าขี่หลังอ่ะ
ขี่หลังจนอายอายคนอื่นเขา
เออเรา อายคนอื่นเขา <laughs> เอาว่ากระโดดขี่ทำไมอ่ะ
ครับ ครับ คราวนี้บอกพอบอกให้เขาลงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะบอกเลข
ครับ
ไอ้พี่ปุ่นไม่ได้ไม่ได้ถามเขาใช่ไหม
ไม่ได้ถาม
เขาจะให้เลข
เขาจะให้เลขเลย
ก็คือเลขเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
อ๋อครับครับ แล้วก็พอเขาให้เสร็จก็คือ
ก็ต้องหนีอยู่ดีเพราะว่าเราไม่อยู่เราเพราะว่าอายเขาด้วยนะ
ครับครับก็ก็เลยแยกกันอีก
เลขกัน
ครับพอแยกกันปุ๊บมาหาพี่มดก็คือแฟนตัวเอง
อ่ามองหาก็ไม่เจอ
ก็ไม่เจอกันแล้ว
ไม่เจอกันแล้ว
ครับครับ แล้วพี่ปุ่นจะตีจะแก้ความฝันยังไง หรือว่าจะยึดเอาตัวเลขตัวนี้
ก็จะแก้ด้วยขี่หลังเนาะ
ครับครับ
ไอ้ขี่ก็ต้องเป็นสี่อยู่แล้วมีสี่อยู่แล้วแหละไอ้ผู้หญิงด้วยก็มีสี่อยู่แล้วแหละ
ครับครับ
แต่ทีนี้ ขี่หลังด้วยเนาะ
ครับ
ขี่หลังด้วยจะเอาอายุเนาะ
ครับ
อายุตัวเองด้วย เอาอายุก็ห้าสิบเอ็ดปีพอดี
พี่ปุ่นเกิดพศอะไรครับ
พศหนึ่งห้ากลับไปกลับมาแหละ
ส อ๋อ
อายุก็ห้าหนึ่ง
ครับครับ
ถ้าเล่นก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เออไปเอาเติมไปสี่ด้วย
ก็จะเป็น
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือตีตามความเข้าใจของตัวเองครับ
ความเข้าใจ
ก็จะยึดเอาตัวเลขก็คือที่ผีประดู
ครับ
บอกผีต้นไม้ประดูบอกก็คือเจ็ดสองศูนย์
ครับ ครับ เจ็ดสองศูนย์
แล้วก็ตัวเลขที่ตัวเองตีกันไว้ให้ท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสี่ห้าหนึ่ง
ครับ สี่ห้าห้าหนึ่งอ่า
ครับ คือตัวนี้เนาะ
อ่า
คือ พี่ปุ่นคิดว่า เป็นผู้หญิงมาขี่กระโดดขี่คอเรา
ครับ
ก็เลยตีว่าสี่ห้าหนึ่งเอาอายุของเราคือห้าสิบเอ็ดปี
ครับ
ตัวเองก็เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ ห้าร้อยสิบห้า ครับ
อ๋อครับครับ ก็จะเป็นสี่ห้าหนึ่งกันไว้เนาะ
ครับ
ครับ
งวดงวดคลิปต่องวดจะตีแบบนี้ตีแค่ไม่เยอะอะ
หรือ ครับครับ
ตีสั้น
เดี๋ยวให้รอโค้งสุดท้ายอีกในงวดนี้เนาะพี่เนาะ
ๆครับ ครับ
ครับ เพราะว่า สำหรับคลิปความฝันของพี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ออกคลิปต่องวดก็จะไปออกโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับ ก็จะมีสองคลิปครับ แนวทางความฝันของพี่ปุ่นครับ ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่แก้ความฝันตีตัวเลขเก่งๆ ก็ให้ ช่วยตีเลขให้พี่ปุ่นด้วยครับเพราะว่าในรอบนี้นี่ก็คือพี่ปุ่นฝันผีกระโดดขี่คอด้วยครับ
ตีให้เลย อ่าครับ ที่คอ <laughs> ครับ
แล้วก็บอกเลขครับ ครับ อ่าก็มีประมาณนี้เนาะพี่ปุ่นเนาะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกๆคนครับ
ทุกๆคนมีความสุขความเจริญทุกคน
ครับครับเอาพี่ปุ่นอวยพรหน่อยพี่
ครับ ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้
ครับ
ร่ำร่ำรวยๆมีความสุขซื้อหวยก็ให้ถูก
ครับครับ
<laughs> จับเลขให้ถูกแล้วก็ให้เลขออกได้ถูกกันทุกคนด้วยสาธุ
ครับสาธุเนาะพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ครับครับแล้ววันนี้ไปไหนต่อครับพี่ปุ่น
วันนี้ก็ว่าจะซ่อมรถเสร็จก็ขนข้าว
อ๋อก็คือช่วงนี้ลมหนาวมาแล้วเนาะ
ครับ
ครับวันนี้บ้านเราหนาวมาก
ครับ
ครับท่านผู้ชม <coughs> บ้านของท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนเนาะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าหนาวกันหรือยังครับ
ครับ ครับ
แต่ทางบ้านผมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
เริ่มหนาวแล้ว
ก็คือหนาวมากเลยครับตอนเช้าวันนี้ครับ
ครับ <laughs> มีลมกระโชกแรงด้วย
ก็ ครับครับใช่ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับ